สีอยู่ที่ 127 สวยเดิมแน่นอน ส่วนริ้วรอยไม่มีเลย จะอ้าอะไรนักหนาก็คือมันสวยอะเปิดมามันก็ต้องอ้าอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดิ รับประกันเลยว่าไม่มี ตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างสวยเดิม สวัสดีค่ะ พบกับน้องนัทCEO YESCAR นะคะ วันนี้มีรถครอบครัวเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คันนี้นะคะคือเจ้า Toyota Fortuner Legender ค่ะ 2.4V เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2021 ค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,564,000 บาท ยิ่งหลังคาดำแบบนี้นะคะ บวกเพิ่มอีก 20,000 บาทนะคะ แต่ราคามือ 2 หายไปเยอะมาก เดี๋ยวเรารอปิดราคากันตอนท้ายนะคะสำหรับคันนี้จะมีสภาพเป็นยังไง รถจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมสภาพพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับ Legender คันนี้นะคะ เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็น Legender ให้สังเกตอย่างแรกเลย ตาไฟค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเป็น LED Dual Projector นะคะ แต่ดูตัว LED เขาเห็นไหม ที่เขาเดินเส้นเดินสายนะคะ มันจะต่างจากทั้ง Fortuner TRD ตัวธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้คือ Legender นะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยสามารถ ปรับออโต้ได้อัตโนมัตินะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอกก็เป็น LED แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED แล้ว ถัดมาด้านล่างเซ็นเซอร์มีให้นะคะ และที่สำคัญเลยตัว Legender คันนี้มีกล้องรอบคัน เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปนะคะ มีกล้องรอบคันให้ด้วย ก็คือเวลาที่เราจะเลี้ยวหรือเราเบารถหรือเราจะถอยนะคะ ตัวกล้อง จะติดภาพที่หน้าจอกลางของตัวรถ ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างชัดและระยะเป๊ะมาก เดี๋ยวพาดูภายในแล้วก็จะโชว์อีกทีหนึ่งโอเค เริ่มกันที่ด้านนอก เราขออนุญาตพาดูสีรถคันนี้บอกเลย สวยเดิมทั้งคันไม่มีถอดนะคะ รถคันนี้และเลขไมล์ก็น้อย มากๆหลักหมื่นกิโลเมตร โอเค เริ่มกันที่ฝากระโปรง ค่าสีอยู่ที่ 127 สวยเดิมแน่นอน ส่วนริ้วรอยไม่มีเลย สักเม็ดสักนิดนะคะ ทั้งบานไม่มีริ้วรอยเลยสำหรับฝากระโปรงหน้า ถัดมาตัวกันชน ตัวกันชนไม่มีริ้วรอยเม็ดหินนะคะ สวยเดิมยาวๆเลย เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย สวยเดิมทั้งชิ้นทั้งคัน ตัวโคมไฟหน้าดูดิ เมื่อกี้ดูข้างขวาแล้วดูข้างซ้าย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สวยเดิมเช่นกัน โอเค ถัดมา ด้านข้างฝั่งคนขับนะคะ ตัวแก้มหน้าด้านขวาดูสภาพกันก่อนเลย ดู ไม่มีริ้วรอยนะคะ สวยเดิมทั้งชิ้นจริงๆ ดู เดี๋ยวเราเช็คสีให้นะคะ116 นะคะ สวยเดิมแน่นอน ถัดลงมาด้านล่าง ตัวล้อนะคะ เป็นสีทูโทนนะ จะไม่ออกดำนะเขาเรียกออกเทาๆดำๆนะ ตัวตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีเงินอยู่แล้วเห็นไหม ออกเทาๆดำๆนะคะ สภาพล้อ ไม่มีร่องรอยของเม็ดหินนะคะ สวยเดิมมากๆเลย อันนี้นะคะ ตัวล้ออัลลอยนะคะ เป็นขอบ 20 นะ รัดด้วยยางเบอร์ 265 50 R20 นะคะสำหรับ Legender คันนี้นะคะ ถัดมา ที่ประตูด้านขวานะคะ ฝั่งคนขับดูสภาพดูริ้วรอยกันก่อนเลย เพราะเราเป็นรถมือสองนะคะ เราต้องดูสภาพรถนี่หลักๆเลยนะคะ โอเค เช็คสีให้ ขออีกทีนะคะ124 เดี๋ยวขอให้อีกที เพราะเมื่อกี้ตรงนี้มันเป็นสันพอดีมันไม่แนบ โอเคนะคะ ไม่มีการทำสีตัวไฟเลี้ยวนะคะ เป็น ตัวกระจกข้างเป็นสีดำไฟเลี้ยวเป็น LED นะคะ มีมาให้ที่กระจกมองข้างนะคะ หลังคาด้านบนเป็นหลังคาสีดำนะคะ ตัว roll bar ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วสำหรับ PPV อย่าง Toyota Fortuner นะ แข็งแรงพอสมควรนะคะ ตัวกันสาดมีมาให้ทั้ง 4 บานนะคะ ระบบกุญแจเป็น keyless นะคะ ก็คือสามารถปลดล็อกที่ประตูหรือปลดล็อกที่กุญแจได้เลย ถัดมาบานด้านหลัง ดูสภาพกันก่อน สวยไม่มีที่ตินะคะสำหรับคันนี้สวยมากสีเดิม หัวน็อตไม่ขยับและเลขไมล์หลักหมื่นกิโลเมตร เช็คค่าสี 117 ค่ะ ขออีกทีหนึ่งเดี๋ยว121 นะคะ สวยเดิมด้านล่าง บันไดมีมาให้นะคะ ปีนขึ้นปีนลงไม่ต้องโหนการเหยียบบันไดสภาพดีมากนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยร่องรอยไม่มีเลย สะโพกหลังด้านขวาเป็นยังไง ดูสภาพกันก่อนเลยนะคะ สวยเดิมไม่มีรอยเม็ดหินนะคะ ไม่มีรอยสะเก็ดสะกิดเลย โอเค เช็คสี106 นะคะ 112 สวยเดิมเช่นกันค่ะ ถัดลงมาตัวล้อด้านล่าง สภาพล้อเราบอกอยู่แล้วเป็นขอบ 20 สีทูโทนล้ออัลลอย ไม่มีเม็ดหินเลยค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากๆนะคะ ดูซุ้มล้อล้างให้อย่างสะอาดนะคะ คือสวยเลย สวยจริงๆ โอเค ถัดมาด้านหลังนะคะ สิ่งแตกต่างก็ตัวเนี่ย ฝาครอบนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรารีวิวคันก่อนหน้าคือ TRD ถ้า TRD จะเป็นสีดำตัดด้วยตัวหนังสือสีเงินหรือสีโครเมียม แต่ถ้าเป็น Legender จะเป็นสีดำทั้งตัวหนังสือและตัวฝาครอบพลาสติกท้ายตรงนี้นะคะ ก็คือ มีความบ่งบอกทางด้านหน้าก็คือตาไฟด้านหลังก็เนี่ย สังเกตได้เลย แล้วก็ตัวตาไฟเกือบแล้ว เกือบเป็น LED เต็มระบบนะคะ เพราะพวกนี้เป็น LED จะมีหลอดไส้อยู่แค่ ตรงนี้เท่านั้นเป็นไฟวิ่งนะคะสำหรับ Legender จะเป็นไฟวิ่งกล้อง ตัวกล้อง อย่างที่บอกคันนี้กล้องรอบคันLegender อยู่ตรงนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านล่าง 5 จุด เซ็นเซอร์หลัง 5 จุดนะคะ กันชนสภาพดีมากดู ไม่มีริ้วรอยนะคะ เห็นปะ กันชนสภาพดีมาก โอเค เดี๋ยวเราดูผัดจะเช็คค่าฝาสีฝาท้ายให้ 112 ค่ะ 115 ค่ะ สวยเดิมแน่นอน โอเค ถัดมาที่ฝั่งด้านซ้ายหรือฝั่งคนนั่งด้านซ้ายของตัวรถนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ชิ้นส่วนสะโพกด้านซ้ายนะคะ ดูสภาพกันก่อนเลยดูสิ สวยจริงๆอ่ะ รีวิวยังไงก็สวย รีวิวทุกวันวันนี้นะ ช่วงนี้นะคะ สวยทุกคันจริงๆนะคะ รถเข้ามาช่วงนี้ โอเคนะเช็คสีให้ 129 120 สวยเดิมแน่นอน ถัดลงมาสภาพล้อเป็นยังไง ดู ไม่มีร่องรอยนะคะ แม็กขอบ 20 อย่างที่บอก แล้วดูดอกยางนะคะ ยังได้อีกยาวๆเลยนะคะ คุณลูกค้ายางปี 2021 ปีเดียวกับตัวรถก็จริง แต่ว่าผ่านการใช้งานมาน้อย ดังนั้น ลูกค้าออกไปใช้ได้อีกยาวๆ โอเค ถัดมาที่ประตูหลังด้านซ้าย ดูสภาพกันก่อนเลย เห็นปะ ไม่มีร่องรอยเม็ดหินเลย อันนี้ที่เที่ยวมือลูบๆ คือแบบ มันจะมีสะกิดตรงไหนไหม พยายามจะหาให้ลูกค้าดูแต่ไม่มีจริงๆ 117 นะคะ 117 ค่ะ สวยเดิมแน่นอนนะคะ ประตูหน้าด้านซ้ายค่ะ ดูสภาพกันก่อนเลย เดิมๆไม่มีรอยจริงๆค่ะ ดูค่ากันนะคะ125ค่ะ125สวยเดิมนะคะสภาพหูกระจกเป็นยังไง ไม่มีรอยสะเก็ดเม็ดหินเหมือนกันเห็นไหมตัวกล้องที่บอกว่าเป็นกล้องรอบคันนะคะ ดูสภาพบันไดนะคะสวยเดิมไม่มีรอยขีดข่วนรอยถลอกนะคะใช้งานได้อีกยาวๆเลยเหลือแก้มหน้าด้านซ้ายนะคะ123ค่ะเดิมๆเลยถัดลงมาตัวล้อหน้าเป็นยังไงนะคะ สภาพล้อ สวยเดิมไม่มีรอยเม็ดหินไม่มีรอยสะกิดนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสภาพโครงสร้างด้านนอก สวยมากเช็คด้วยเครื่องตรวจสีแล้วก็สีเดิมทั้งคันรับประกันได้เลยแต่เพื่อความมั่นใจเดี๋ยวเราจะพาชมโครงสร้างนะคะแล้วก็ดูหัวน็อตและก็สภาพห้องเครื่องนะคะไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับ Toyota Legender คันนี้นะคะขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,400 ซีซีนะคะ150 แรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะเรามาดูสภาพกันเลยดูจากด้านบนก่อนสำหรับตัวเครื่องเนาะไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันนะคะรอย mark ยังอยู่พวก mark นะคะพวก mark ยังอยู่นะคะรถคันนี้อย่างที่บอกใหม่มากจริงๆนะคะดูดิเห็นปะรอย mark จากโรงงานนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบโอเคถัดมาที่โครงสร้างดูหัวน็อต หัวน็อตไม่มีถอดนะคะสวยเดิม ทั้งคันเลื่อนขึ้นไปด้านบนฝากระโปรงรูกลมๆสติกเกอร์สติกเกอร์รูกลมๆสติกเกอร์เนาะถัดมาสติกเกอร์ เห็นปะถัดมา เม็ดอาร์ครูกลมๆนะคะทุกอย่างยังอยู่ครบถัดมาด้านนี้ สติกเกอร์เห็นไหมเมื่อกี้ฝั่งโน้นมีสองวงสติกเกอร์อันนี้ก็สติกเกอร์นะคะด้านล่าง ดูด้านล่างหัวน็อตนะคะสวยเดิมไม่มีรอยถอดนะคะแล้วก็โลโก้โตโยต้านะคะเพราะว่าคันนี้ฝาแท้ฝาเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะคะสีก็เดิมเช่นกันถัดมาที่โครงสร้างเห็นไหม ดูอันนี้มีสติกเกอร์นะเดี๋ยวเรารอดูว่าฝั่งโน้นมีไหมมีสติกเกอร์ เม็ดอาร์คนะคะรูกลมๆตัวคานนะคะสีเดิมนะคะคานยังสีเดิมมีตัว R ลูกศร เลื่อนดูมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอลูกศรแล้วก็ตัว L ถัดมาอีกนะคะถัดมาเรื่อยๆเห็นปะ ดูความเดิมของมันนี่ไงสติกเกอร์เมื่อกี้ที่บอกว่าฝั่งนู้นมีสติกเกอร์ฝั่งนี้ก็ต้องมีสติกเกอร์กลมๆใสๆแบบนี้เช่นกันนะคะถัดมาเลยที่ด้านข้างฝั่งคนขับนะคะคุณผู้ชม เปิดประตูโชว์ เม็ดอาร์คกันหน่อยนะคะโหแต่ภายในสวยมาก เปิดประตูโชว์นะคะ ถอดขอบยางโชว์เม็ดอาร์คกันหน่อยนะคะ เห็นไหมความเดิมของเขาดูระยะเม็ดนะคะ แล้วก็ดูขนาดเม็ด ความกลมของเม็ดนะคะ เท่ากันทั้งประตูนะคะดูหัวน็อตประตู ไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ถัดมา ดูเห็นไหมหัวน็อตนะคะ หัวน็อต ถัดลงมาด้านล่างดูดิ เห็นป่ะความเดิมของมันนะคะ สวยเดิมมากๆจริงๆนะคะ ถัดมาประตูหลังด้านขวาฝั่งคนขับนะคะ ดูเม็ดอาร์คดูดิ เรียงสวยๆเม็ดใสๆนะคะ ดูดิ ยาวๆเลยดู scuff plate ยังไม่แกะสติกเกอร์เลยนะคะ scuff plate ก็มีความบ่งบอกถึงคำว่า ของ Legender เห็นไหมเป็นคำว่า Legender ตอนที่เรารีวิว TRD มันก็เป็น TRD อันนี้เป็น Legender ก็เป็น Legender โอเค ถัดมาประตูหลัง เปิดได้ที่รีโมทที่รถแล้วก็มีตัวเตะเปิดด้วยนะคะสำหรับ Legender คันนี้ เดี๋ยวเราทดลองให้ดูอีกที เราขออนุญาตพาชมโครงสร้างก่อนสำหรับการเตะเปิดนะคะ ดูเห็นปะ ดูความเดิมของมันดิคุณผู้ชม ดูนี่หัวน็อตเห็นปะ เม็ดอาร์คเห็นไหมตัวพวกนี้นะคะ สวยเดิมมากๆเลยนะคะ ดูสติกเกอร์ฝั่งนี้ยังอยู่ สติกเกอร์เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นสติกเกอร์มีไหม เห็นปะ ความเดิมของมันนะคะ สวยเดิมจริงๆ โอเคมาที่ประตูหลัง ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ว่าเป็นยังไง ปึ๊บดูดิ จะอ้าอะไรนักหนาก็คือมันสวยอะเปิดมามันก็ต้องอ้าอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูดิ เห็นปะเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆแบบใสๆรถปี 2021 จดทะเบียนปี 22 ด้วยนะคันนี้ขอบอก มาที่ประตูหน้า ดูหัวน็อต ดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวแกะให้ดู ดูดิ เห็นไหม ความสวยอะ เห็นปะ สะพรั่งหรือสะพึงสะพรั่งเนาะความสวยมันสะพรั่งจริงๆอะค่ะคุณผู้ชมมันเตะตามากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราพาไปชมภายในออปชั่นสภาพเบาะนะคะแล้วก็เลขไมล์ว่าคันนี้ที่บอกว่าไมล์หลักหมื่นเนี่ยมันไมล์กี่หมื่นกิโลเมตรนะคะไปดูพร้อมกันค่ะมาเริ่มภายในกันเลยนะคะอย่างที่บอกว่ากุญแจเป็น Smart Keyless ได้กุญแจ2ดอกแบบนี้นะคะกุญแจ Legender ก็จะออกสีดำแล้วก็ตัดสีเทาๆเงินๆส่วนอีกดอกดูดิยังไม่ผ่านการใช้งานเลยค่ะคุณผู้ชมโอเคระบบเป็น Smart Key นะคะกดปุ่มปลดล็อกรถได้เลยนะคะกระจกหูข้างพับด้วยเวลาล็อกรถขึ้นมา ดูสภาพแผงประตูกันก่อนตัวแผงประตูก็สีคล้ายๆ TRD นะคะสีดำตัดสีแดงแต่ พิเศษกว่าตรงที่ว่ามันมีไฟด้วย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู แป๊บหนึ่ง สตาร์ทรถให้ดูนะคะ มันมีไฟที่แผงประตูข้างด้วย เห็นไหมเอ่ย เห็นไฟไหม เราถ่ายกันกลางวันอาจจะเห็นน้อยนิดนึง เห็นไหมมันจะออกฟ้าๆแล้วดูสภาพแผงประตูนะคะ ไม่มีริ้วรอยแม้กระทั่งตรงนี้ที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกนะคะ ก็ไม่มีรอยเช่นกันนะคะ สวยเดิมเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตลดอุณหภูมิ โอเค ถัดมานะคะก็ อย่างที่บอกว่าเป็น Push Start Engine Start Stop นะคะ มีมาให้นะคะ ตัวพวงมาลัย สวยเดิมนะคะ แล้วก็เดินหนังมีชิ้นส่วนที่เราจับอย่างที่บอกร่างกายเราโดนก็จะเป็นหนังนะคะ ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียง ด้านขวาและตรงนี้ก็จะมี Paddle Shift มาให้นะคะ ก็เป็น Cruise Control แล้วก็มี Paddle Shift และดูเลขไมล์ของเขานะคะ 28,263 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ แล้วตัว Airbag หรือถุงลมนิรภัยนะคะ มีมาให้ถึง 8 ลูก ทั้งคู่หน้า หัวเข่า แล้วก็ตัว ด้านข้าง แม้กระทั่งม่านด้านหลังนะคะ ก็คือมีมาครบเลยนะคะสำหรับตัว Airbag ระบบความรักษาความปลอดภัยให้มาอย่างเต็มที่นะคะ เรามาเริ่มกันที่เบาะนะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็คลิปสีแดงหรือตัดขอบสีแดงแบบนี้เดินด้ายสีแดงนะคะสำหรับ Legender 2.4 ขับ 2 คันนี้นะคะ เห็นไหมสภาพเบาะ โทนสีภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 2.4 ขับ 2 2.4 ขับ 4 หรือ 2.8 ขับ 2 จะเป็นสีนี้และโทนนี้ทั้งหมดนะคะ จะแตกต่างแค่ 2.8 ขับ 4 เท่านั้นนะคะ ถัดมาเดี๋ยวยังไม่ได้บอกว่าตัวเบาะนะคะ เป็นตัว เบาะไฟฟ้านะคะ 8 ทิศทางทั้งฝั่งคนนั่งด้านซ้ายและก็ฝั่งคนขับถัดมาที่ด้านบน ตัวนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ คอนโซลด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูป ไม่มีริ้วรอยร่องรอยการถลอกใดๆทั้งสิ้นเพราะรถ หลักไมล์ 20,000 โลนะคะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลย เปิดมาอันนี้อย่างที่บอก สามารถเก็บความเย็นได้เล็กน้อยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระนี้เขาบอกว่าคล้ายๆ ตู้เย็นขนาดพกพา ถ้าเราแบบซื้อน้ำจากเซเว่นเย็นๆแล้วใส่ไว้มันจะยังคงความเย็นให้นะคะสำหรับช่องนี้ ถัดลงมาด้านล่างก็เป็นช่องเก็บสัมภาระไหนๆก็เปิดแล้วนะคะ โชว์นิดนึงว่าทุกอย่างครบมากๆนะคะ อุปกรณ์ของเขา เดี๋ยวเปิดให้ดูกลับหัวนะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแล้วก็คู่มือการใช้รถนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบๆเลย ครบๆเลยนะคะสำหรับ Legender คันนี้นะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนรองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ระบบของ Android ก็รองรับเช่นกัน สามารถเสียบสายตรงนี้ได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM ฟังได้หมดนะคะ ส่วนด้านบนตัวกระจกนะคะ ก็เป็นกระจกตัดแสงออโต้ กระจกตัดแสงออโต้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคันสำหรับ Legender คันนี้เขามีตัว Wireless Charge มาให้แล้ว ก็คือสำหรับ ตัวโทรศัพท์ที่รองรับนะคะ การแบบแตะชาร์จก็วางชาร์จได้เลย ตัวคอนโซลจะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะสำหรับตัว Legender สวยๆเลย เปิดมาด้านนี้ใส่ ที่วางแก้วได้นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ มีโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวกล้องนิดนึงนะคะ ดูที่จอกลางเดี๋ยวเราโชว์ตัวกล้องนิดนึง อันนี้เห็นไหมที่บอกว่ากล้อง 360 องศานะคะ ตัวรอบรถเราเห็นไหมประตูที่น้องเขาเปิดอยู่เห็นปะทุกอย่างนะคะ ที่เหลือปิดหมด อันนี้จะเป็นกล้องถอย แล้วก็พร้อมเส้นกะระยะนะคะ ก็คือ ชัดมากนะ แล้วก็ระยะมันอ่ะก็คือแม่นยำเนี่ย อย่างนี้เห็นเสาก็คือแบบเป๊ะๆเลยว่าอีกนิดนึงจะเสาอะไรเงี้ยคือเป๊ะมาก แล้วก็ทุกอย่างก็ปรับได้ตามเราได้เลยนะคะ เราสามารถปรับได้อันนี้ 3D เห็นไหมก็คือเลือกได้นะคะ ใครถนัดมองแบบไหนก็คือสามารถคลิกได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันว่าสบายแค่ไหนไปกันเลยค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ เริ่มกันที่สภาพเบาะก่อนเลย มีคนนั่งหรือเปล่าข้างหลังเนี่ยอยากจะขอถามนะคะ ก็คือสภาพเบาะสวยงามมาก ไม่มีริ้วรอยฉีกขาด เบาะไม่มียับแผงปีกเบาะไม่มีแบบไม่มีเป็นลาย ไม่มีเป็นรอยนะคะ ก็คือสวยงามมากๆเลย และดู ความสะดวกสบายที่ให้มา นั่ง2คนชาร์จใครชาร์จมันได้เลยนะคะสำหรับตัวชาร์จ ถ้านั่ง3คนอะขอปลั๊กหน่อย ก็คือชาร์จได้เลยแบบ3คนนะคะ ด้านหน้าของใครของมันก็ยังมีที่เขาเรียกว่าที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมอีกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีเบาะจิงโจ้ไว้ใส่ของเล็กน้อยนะคะ พรมก็พรม Legender นะคะ เอานี้ลงมาก็มีที่วางแก้วน้ำให้คุณผู้ชมอีกเห็นปะ ก็คือสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เหมาะมากต่อการใช้งานด้านบนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวร้อน แอร์ แยกกันคนข้างหน้าข้างหลังแอร์แยกนะคะ ปรับได้เลยตามสบาย แอร์เป็นแอร์3แถวนะ ไม่ใช่ว่าเย็นแค่ตรงนี้ ข้างหลังก็เย็นเช่นกัน เดี๋ยวจะขออนุญาตเป็น พับเบาะให้ดูได้ไหม พับเบาะให้ดูข้างหลัง แป๊บหนึ่งนะ พับเบาะให้ดูดูสภาพ การเบาะแถวที่3เห็นปะ เหมือนไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแหละคุณผู้ชมแล้วแถวที่3ของรถ PPV ที่นัดขอการันตีด้วยตัวนัดนะนั่งสบายที่สุดขอยกให้ Toyota นะคะสำหรับแถวที่3ที่นั่งสบายที่สุดแอร์อย่างที่บอกมีให้ แอร์ใครแอร์มันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลอง เปิดฝาท้ายแล้วก็พาชมห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็มีตัวคลิกเซนเซอร์ด้วยนะคะ วิธีการก็คือรถเราต้องล็อกอยู่พกกุญแจไว้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เตะในตำแหน่งของประมาณเซนเซอร์ตัวนี้นะคะ จนมีเสียงพอมีเสียงเราถอยตัวออกนิดนึงนะคะตัวฝาท้ายก็จะเปิดขึ้น มาดูห้องเก็บสัมภาระการตัวถาดรองมีมาให้นะคะตัวถาดรองมีมาให้อุปกรณ์ อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมอันนี้เราปรับที่นั่งเบาะแถว3เหมือนมีคนนั่งนะคะมันก็ จะเหลือถ้าเราใช้งานแบบทุกกันเต็มเลยเห็นไหมก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็มีที่หิ้วให้ที่ห้อยให้นะคะด้านซ้ายด้านขวานะคะหรือแบบลูกค้า ถ้าไม่มีคนนั่งอยากพับเบาะนะคะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราพับเบาะทั้งหมดนะคะทั้งแถวที่2และแถวที่3นะคะสำหรับเราอยากทุกของเยอะๆไปกันแค่2คนหรือคนเดียว ห้องเก็บสัมภาระหรือพื้นที่ใส่ของนะคะค่อนข้างกว้างเลยค่ะคุณผู้ชมก็เข้ากับ2แถวได้เลยนะคะโอเคชมภายในแล้วก็มีสภาพประมาณนี้มีฟังก์ชันการใช้งานแบบนี้แต่ก็เท่าที่ดูมาพร้อมๆกันก็คือสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมโอเคหลังจากนี้เราจะพาคุณผู้ชมดูช่วงล่างของเขาว่ารถใหม่ 20,000 กว่าโลเนี่ยช่วงล่างจะสวยแค่ไหนไปชมพร้อมกันค่ะ มาค่ะเรามาชมช่วงล่างของ Legender ใหม่ 20,000 กิโลเมตรคันนี้กันมาเริ่มกันเลย ตัวนี้นะคะได้ดิสเบรก4ล้อได้ดิสเบรก4ล้อนะคะมาดูผ้าเบรก ยังได้อีกยาวๆนะคะใช้ไปเลยนะคะแล้วดูรอยมาร์คพวกนี้เห็นปะยังอยู่นะคะยังอยู่ก็ ดูโช้คสปริง ตัว Legender เนี่ยก็จะถูก ปรับเขาเรียกว่าตั้งค่าโช้คอัพกับ ตัวคอยสปริงใหม่เพื่อให้ตัวช่วงล่างนะคะนุ่มลื่นกว่าตัว Fortuner นั่นเองนะคะเขาถูกปรับค่ามาใหม่นะสำหรับ Legender คันนี้เข้ามาเลยด้านล่างนะคะก็รับประกันเลยว่าไม่มี ตัดต่อโครงสร้างแน่นอนนะคะทุกอย่างสวยเดิมดูรูกลมๆรู เรียวๆพวกนี้เห็นไหมคะ สภาพโครงสร้างของเขานะคะคือรับประกันเลยว่าไม่มีการตัดต่อมาที่ด้านนี้เม็ดอาร์คนะคะเห็นไหม สวยเดิมนะคะแม้กระทั่งตัวยาแนวสีไข่ไข่แบบนี้นะคะถัดมาด้านล่างถัดมาอีกไม่ใช่ด้านล่างนะคะอันนี้ก็คือตัวแท้งน้ำมันสวยเดิมไม่มีรอยครูดนะคะด้านหลังเขาจะเป็นแบบโฟลิงนะคะแล้วก็มาพร้อมกันโคลง สวยๆแบบนี้นะคะส่วนตัวล้อ ก็ล้ออะไหล่ล้อก็มี4ล้อแล้วก็พร้อมล้ออะไหล่ที่เป็นแม็กอลลอยเหมือนกันอันนี้ตัวคลิกเซนเซอร์นะคะที่เราเตะโชว์กันก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ ด้านซ้ายถ้าเราหันก็อยู่ประมาณด้านซ้ายของท่อไอเสียนะคะก็ ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะคะ รถไมล์ 20,000 โล มันสวยมากๆจริงๆ ดูเดี๋ยวด้านหลังยังเห็นบาร์โค้ดทุกอย่างแบบพร้อมๆนะคะ โช้คด้านหลังสปริงไม่มีรอยเยิ้มรอยรั่วนะคะ มันสวยมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเราชมทั้งภายนอกภายในช่วงล่างแล้ว เดี๋ยวนะจะพาไปทดลองขับนะคะว่าเครื่อง 2,400 ของ Legender คันนี้มันขับดีไหมและมันขับเป็นยังไง ไปพร้อมกันค่ะ สำหรับการขับขี่นะคะของเครื่องยนต์ 2,400 นะคะสำหรับ Legender คันนี้ ก็ ความแตกต่างก็คืออัตราเร่ง อัตราเร่งตอนต้นนะคะ ยอมรับเลยว่าพุ่งดีกว่าเครื่องยนต์ 2.8 แน่นอนนะคะสำหรับเครื่อง 2,400 แล้วก็พอเราได้ขับจริงๆนะคะ ได้ทดลองขับนะคะ ก็คันนี้มีสภาพที่ดีมาก เพราะว่าเราไม่ได้ยิน เขาเรียกว่าไม่มีเสียงจากภายนอกเข้ามาสู่ตัวห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ การมองเห็น Fortuner มองเห็นดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ ก็คือ เสาไม่บังทั้งเสาด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ทุกอย่างมองเห็นดี การขับขี่ตัวเบาะนะคะ เพียงแค่แบบเราปรับให้เหมาะต่อการใช้งานของเรานะคะ ก็ไปได้อย่างสบายๆ และคันนี้ก็ยางปีเดียวกับตัวรถก็จริงแต่วิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ดังนั้นช่วงล่างยังดีอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ แต่ว่าพวกออปชันการใช้งาน ต่างๆ ลูกค้าก็จะต้องลองเชื่อมต่อบลูทูธเฮ้ยมันเหมาะกับเราไหมแต่สำหรับนัดนะคะ ถ้าแบบ มันให้ออปชันมาขนาดนี้นะคะ มันเหมาะกับผู้หญิงอย่างเราแน่นอน อันนี้คือการขับปล่อยมือนะคะ เห็นไหม ดูดิศูนย์ล้อนะคะ ทุกอย่างยังดีหมดอยู่เลยนะคะ เมื่อกี้ทางตรงอันนี้โค้งแล้วนะคะ ฟังกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชม เอาเป็นว่าอยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปปิดราคาคันนี้หน้ารถนะคะ ว่านัทขายเจ้า Legender คันนี้เท่าไหร่ ไปฟังพร้อมกันค่ะ สำหรับ Toyota Fortuner Legender เครื่อง 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2021 คันนี้นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 2022 ด้วยนะ จากที่แจ้งราคาไปตอนต้นนะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,564,000 บาทค่ะ หลังคาดำบวกเพิ่มอีก 20,000 บาทนะคะ แต่น้องไนท์ขออนุญาตขายเพียง 1,379,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปอีกด้วยนะคะ และเรายังฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ยันสไลด์รถจนถึงหน้าบ้านเลย และน้องนัทขอการันตี หากเราอยู่ไกลกันไม่สะดวกมาดูรถนะคะ รถไม่สวยอย่างที่บอก รถไม่ดีชนหนักตัดต่อกอไม้น้ำท่วมนะคะ น้องนัทยินดีสไลด์กลับคืนไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 094-426-4444 ค่ะ และคันถัดไปน้องนัทจะนำรถอะไรมารีวิวนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ